สวัสดีค่ะทุกท่านขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังมาเป็นกำลังใจให้แก่กัน วันนี้ก็จะเป็นคลิป Random นะคะในหัวข้อที่ว่า คนที่เคยทำให้คุณเสียใจตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เราดูเพื่อความเข้าใจเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิว่าสถานการณ์เนาะเป็นยังไง นะคะ สถานการณ์ตรงนี้คนนี้เคยทำให้คุณนะคะ กลายเป็นคนที่อยู่ในภาวะรักซ้อนหรือเป็นตัวเลือก ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะนะคะเรื่องราวเหล่านี้มันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับคุณเลย ตัวคุณเองเป็นคนที่มีดี ท่านที่เข้ามาดูมาชมอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกได้ โดดเด่นที่พิจิกเนาะแล้วก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภกรกฎและเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนทีนี้ตัวคุณเองอะนะคะ ในที่ผ่านมากับคนคนนี้นะที่เรากล่าวถึงอยู่เนี่ย คุณอยู่ในสภาวะตัวเลือก นะคะแล้วถามว่าณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นตัวเลือกของคำว่ารักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคน นะแต่ท้ายที่สุดอะ มันได้จบลงแล้วนะคะคุณเองอาจจะเลือกเป็นคนที่จบจบแล้วเดินจากมาเพราะคุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะ เราก็มีดีเราก็มีเกียรติเราก็มีศักดิ์ศรี เราไม่จำเป็นต้องทนอยู่ในความเจ็บปวดเหล่านี้คุณก็เลยเลือกที่จะจบ ปัญหาตรงนี้และเอาตัวเองออกมานะคะนั่นหมายความว่าใดๆก็ตามสิ่งที่เรากล่าวถึงมันคืออดีตที่คุณเคยเกี่ยวข้องเคยผ่านพบมาในตอนนั้นต้องบอกว่าระหว่างคุณกับอีกคนหนึ่งที่เป็น ตัวเลือกเป็นโจทย์กันเนี่ยนะคะ มีดีคนละแบบแต่คุณเองเนี่ยรู้คุณค่าของตัวเองคุณเลยเลือกที่จะเดินออกมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า คนคนนี้นะคะที่คุณกล่าวที่เรากล่าวถึงอยู่เนี่ยตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ เขาเป็นใครเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เป็นชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรโดดเด่นและเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนและโดดเด่นที่ราศีหรือลัคนาราศี กรกฎนะคะทีนี้ถามว่าตัวเขาเองเป็นยังไงณวันนี้นะคะจากสภาวะการที่เขาได้ฝากแผลใจ ให้กับคุณหรือให้กับคนอื่นๆในเรื่องของรักซ้อนนะคะเขาได้รับผลของการกระทำนั้นตัวเขาเองนะให้เหตุผลว่าการที่เขาต้องมีตัวเลือกหรืออะไรแบบนี้เขาต้องการเลือกคนที่ดีที่สุดคนที่เป็นคู่ของเขา หรือคนที่ใช่ที่สุดแต่เขาลืมไปว่าในตอนนั้นสิ่งที่เขาคิดหรือทำที่จะตัดสินใจว่าเลือกเป็นคู่เนี่ยเขาได้ทำร้ายคนสองคนหรือคนหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นและผลของการกระทำอันนี้แหละนะคะมันทำให้ตัวเขาเองปัจจุบัน อยู่ในสภาวะการที่ ยังเป็นคนที่โดดเดี่ยว คำว่าโดดเดี่ยวคืออะไร โดดเดี่ยวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้คุยกับใคร เขาก็ยังคุยกับคนนั้นคนนี้ แล้วก็ยังไม่เลือกใครสักคนอยู่ดี แต่คำว่าโดดเดี่ยวคืออะไร เขาอยู่ท่ามกลางของความมืดดำเทา ชีวิตเหมือนเหมือนพวงมาลัยค่ะ เล่ไปเรื่อยๆ ย้ายที่ย้ายคน เปลี่ยนที่เปลี่ยนคน เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ด้วยด้วยของการกระทำคนนี้คนคนนี้ค่อนข้างมีความเจ้าชู้ และฝักใฝ่ในเรื่องของ สิบแปด บวก หรือความลุ่มหลงอะไรต่างๆมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนคนนี้จึงทำทุกอย่างไปในเชิงของ การมีกิเลสนะคะ หรือความความพออกพอใจใน ในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงซะมากกว่า แล้วคนคนนี้อาชีพของเขาเนี่ย มันเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทาง การ การไปโน่นมานี่ การเคลื่อนย้ายยานพาหนะ หรือการไปพบปะผู้คน พบทั้งคนที่เป็นคนปกติด้วย พบทั้งคนที่เป็นสีเทาด้วย ในธุรกิจหรืองานของเขา มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าสมยอมที่จะมีพลังงานแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ดูแล้วพฤติกรรมของเขามัน มันคนละเคมีกับคุณ คุณจะเป็นคนที่อยู่ในภาวะของผู้ใช้สติปัญญา การให้เกียรติ การเคารพ การนับถือ แต่คนคนนี้เป็นในประเภทของความลุ่มหลง ความพึงพอใจในเรือนร่าง ในรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ ถ้าถามว่าปัจจุบันเขาเป็นยังไง เขาก็ยังอยู่ในภาวะเดิมๆค่ะ รูปรสกลิ่นเสียง ลุ่มหลง สิบแปด บวก หรือรักมัวเมา รักสามเศร้า เราสามคน ต้องถามว่าการที่คุณตัดสินใจจบไปแล้ว คุณคิดถูกไหม คุณคิดถูกมากๆ คุณเดิมมีค่าอยู่แล้ว และในวันที่คุณเดินออกมา คุณค่าของคุณก็ไม่ลดน้อยลง เพียงแต่ว่าคุณอยู่ไม่ถูกที่ ไม่ถูกคน เท่านั้นเอง ไม่ถูกเหตุการณ์ด้วยนะคะ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ สีเทาสีดำอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยคนที่มากด้วยกิเลส หรือตัวเขาเองก็เป็น เป็นลักษณะเคมีเดียวกันค่ะ เคมีประเภทที่ว่า คบซ้อน คบ คบแบบไม่จริงจังไปเรื่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแล้ว คนคนนี้นะคะ ถัดจากนี้นะคะ เขาจะเป็นยังไง เขาจะเป็นยังไงกับคุณ หรือเขาจะกลับมาไหม หรือเขาจะทำยังไง เนี่ย ชีวิตของเขามันก็เวียนวนอยู่แต่ความรักที่มันเป็นรัก รักแบบ รักสามเศร้า หรือรักอะไรที่มัน หรือไม่ก็ไปยุ่งเกี่ยวกับแฟนคนอื่น คนของคนอื่น หรือไม่ตัวเองก็คบกับคนนี้แล้วก็ไปคุยกับอีกคนหนึ่งนะคะ ซ้ำๆ โดยยังให้เหตุผลเหมือนเดิมค่ะว่ามันอาจจะเป็นค่าความคิดหรือค่านิยมผิดๆนะ อาจารย์มีความรู้สึกว่าเขาคิดว่าเขาเก่ง เขาคิดว่าเขาเจ๋งนะคะ เขาคิดว่าเขา เขาเลือกได้ เขาจะบอกตัวเองหรือเหมือนสะกดจิตตัวเองเสมอว่า ฉันต้องเลือกคนที่ดีที่สุด ฉันยังไม่เจอคนที่ดีที่สุด ฉันยังไม่เจอคนที่ใช่ ซึ่งถามว่าณเวลานั้นคุณเป็นคนที่ใช่หรือยัง คุณก็เป็นคนที่ใช่คนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าดีเกินไปหรือเปล่า คุณเป็นคนที่ดูดีดูดูพร้อม แต่เขาเป็นคนที่เหมือน เหมือนต้องการอะไรที่มันเอาอกเอาใจประจบ ตอบโจทย์ความสนองความต้องการ ความนิดต่างๆของเขาในเรื่องของอย่างที่อาจารย์พูดรูปรสกลิ่นเสียง หรืออะไรที่มัน พออกพอใจเป็นกิเลสทั้งเจ็ดได้ คนคนนี้ค่อนข้างทำตามความสะดวกใจของตัวเอง หรือเอาแต่ใจนั่นแหละ เห็นแก่ความพอใจตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ เอาอารมณ์เอาความชอบ เอาความสะดวกตัวเองเป็นที่ตั้ง ถ้าถามว่าตอนนี้เขายังคิดถึงคุณไหม เขายังคิดถึงคุณอยู่ นะคิดถึงคุณอยู่ตลอดแหละนะคะ แล้วก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่เหมาะสม เป็นคนที่ดีที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของเขา นะจะถามว่าจะกลับมาไหม อาจารย์ยังไม่เห็นว่าจะกลับมา แต่ถ้ากลับมาก็ไม่ต้องเอาก็ได้เนาะ ถ้าในลักษณะนี้ เพราะดูแล้วตัวเขาเองก็ไม่เคยขาด ขาดรักค่ะ เขายังมากรักอยู่เหมือนเดิม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่า ท้ายที่สุดคนคนนี้จะเป็นยังไงผลของเขานะคะ ท้ายที่สุดชีวิตของเขามันจะได้รับผลของการกระทำถือหรือที่เรียกว่าวิบากกรรม สี่ดาบนี่คือการชดใช้กรรม การเข้าภาวะกรรม นะคะ แล้วก็เจ็บปวดเสียใจ สักวันหนึ่งคนคนนี้นะคะ เขาไปตกหลุมรักใครอย่างแท้จริง แล้วเขาจะโดนหักอก คนคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าเขาดีไม่พอ แล้วไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเขา แล้วไม่เลือกเขา แล้วเขาจะเจ็บปวดเสียใจที่สุด ไม่ว่าเขาจะเคยทำให้คุณเสียใจขนาดไหน ไม่ว่าเขาจะเคยทำให้คนอื่นๆเสียใจเท่าไหร่ ทบต้นทบดอกเจ็บที่สุด นั่นคือกรรมนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีงู มันคือวงจรของเอ่อกงกรรมกงเกวียนนะคะ มันจะไหลมาที่เขา และท้ายที่สุดเขาจะเป็นคนที่โดดเดี่ยวเดียวดายและไม่เหลือใคร โดดเดี่ยวเดียวดายไม่เหลือใคร ต้องยืนลำพังคนเดียว พูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ นะคะ อยู่ อยู่แบบ ไม่มีใครเชื่อถืออะ ไม่มีใครมอบความรัก ไม่มีใครเห็นใจ ไม่มีใครเข้าใจ คือมันก็อยู่ที่ว่าตัวเขาเองจะสำนึกไหม เดี๋ยวอาจารย์ดูซิว่าเมื่อ เมื่อ เมื่อสิ่งเหล่านี้มาถึงนะคะ เขาจะสำนึกไหม หรือเขาจะเข้าใจผิด เขาไม่ได้สำนึกเลย เขาคิดว่าดวงเขาไม่ดี เขาคิดว่ามันเป็นแค่แบบช่วงหนึ่งของชีวิต อันนี้คือน่าเสียดาย ถ้าเราฟังตรงนี้เนาะ อาจารย์มองดูว่าถ้าเราเรียนรู้ไปกับเหตุการณ์เรื่องราวเหล่านี้เนี่ย มันกำลังบ่งบอกว่าคนคนนี้นะคะ เขาไม่เคยสำนึกในสิ่งที่เขากระทำกับคุณหรือกับใครเลย ที่ทำให้เจ็บปวดเสียใจในอดีตที่ผ่านมาหรือณปัจจุบันที่เป็นอยู่ เขาเองมองว่ามันก็เป็นปัญหา มันก็เป็นภาวะที่ติดขัด เขาก็ยังเชื่อมั่นว่าตัวเขาเองอ่ะ จะสามารถไปจากสถานการณ์ตรงนี้มันเป็นแค่ช่วงหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็ดี คนเรานะคะ ถ้าพอจะมีบุญอยู่บ้าง เขาก็จะรู้ว่าตัวเขาเองอ่ะ เคยทำให้คุณหรือใครเสียใจ หรือไปหลอกลวงใครไว้ หรือไปคบซ้อนใครไว้ นี่คือวิบากกรรม ควรจะลดละเลิก แล้วตั้งต้นตั้งตัว มีแสงสว่างเนาะ ไม่ทำอีก แต่ปรากฏว่าคนคนนี้เหมือนบุญน้อยอะค่ะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นแค่ภาวะชีวิตอะค่ะ มองว่าเป็นเรื่องปัญหา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่เขาก็คิดว่าดวงเขาอาจจะไม่ดี แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาเผชิญมันหนักนะคะ อาจารย์จะบอกไว้ เพราะฉะนั้นเรามาฟังเนี่ย เราฟังเพื่อเข้าใจในเหตุการณ์เหล่านี้ เราเรียนรู้ไปด้วยกัน เราไม่ได้ฟังเพื่อความสะใจเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคุณควรทำยังไงกับคนคนนี้ นับจากนี้และต่อไปในภายภาคหน้า ไพ่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว เพราะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณโดนกระทำเจ็บปวด เอ่อ ความการกระทำของเขามันเหมือน มันเหมือนไฟที่สุมขอนไม้อะค่ะ มันร้อนมันเจ็บปวด และตัวคุณเองอะนะคะ อยู่ในสภาวะที่ณวันนี้คุณปลอดภัย คุณไม่ได้อยู่ในสภาวะ toxic และคุณเอาชนะ ความเจ็บปวด คุณยืนหนึ่ง คุณยืนได้ด้วยตัวเอง หัวใจคุณแข็งแกร่ง หัวใจคุณเป็นเพชรไปแล้วนะคะ มันแข็งแกร่ง แล้วมันก็อยู่ในภาวะที่เห็นคุณค่าในตัวเอง อยู่ใน safe zone อยู่ในความปลอดภัย แล้วคุณก็เป็น The Sun เห็นไหมคะ ชีวิตคุณดี ดีไปจนถึงไหนๆอ่ะ The Sun มันมีแค่ดวงเดียวในจักรวาลเนาะ นั่นหมายว่าคุณดีที่สุดที่สุดเป็น the best of the best ของตัวเองไปแล้ว คุณมีชีวิตใหม่ มีพลังชีวิตใหม่ มีความสุข มีความสมหวังเหมือนได้เกิดใหม่ เพราะแท้ที่จริงเนื้อแท้ของคุณมันก็ดีมาตั้งแต่แรก เพียงแต่ว่าด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นคุณอาจจะตกหลุมรักเขา เห็นใจเขา หรือด้วย หรือด้วยเขามาจีบคุณ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ณวันนี้ คุณตัดเขาขาดแล้วคุณมีชีวิตใหม่ คุณไม่จำเป็นต้องหันหลังกลับไปดูอีกแล้ว นะคะ ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาขอโทษ หรือซมซานกลับมานะคะ ด้วยภาวะใดก็ตามจะอยู่ในภาวะที่ล่อแร่ขาดวิ่น สิ่งหนึ่งที่ ที่คุณควรกระทำนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะให้อภัยแต่ไม่เข้าไปส่งสิงไม่ให้โอกาส ไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องอีก เพราะคุณไปไกลแล้วอะค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าตัวเอง เราเป็นถึงดวงอาทิตย์ เป็นถึงเดอะซัน นะคะ เราไม่จำเป็นให้คนคนนี้กลับเข้ามา หรือ มาลดคุณค่าเราจากดวงอาทิตย์ให้เป็นแค่ไม้ขีดไฟ คนคนนี้นะคะ ไม่ได้เหมาะกับคุณอีกต่อไปแล้ว ยิ่งนานวันถ้าเขาไม่สำนึกหรือไม่ลดละเลิกค่ะ สิ่งที่เขาได้รับมา มันเจ็บปวดสาหัสและทุกข์ทรมานมาก แต่มันก็ไม่มีใครจะมารับกรรมแทนใครได้นอกจากตัวเขาเอง ถูกต้องไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูซิว่า อ่า ถ้าพูดได้ในตอนนี้ หรือในอนาคตในวันที่เขาจะต้องได้รับผลของการกระทำอ่ะ เขาอยากจะพูดอะไรนะคะ เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณ justice ความยุติธรรม กฎแห่งกรรมนอนแอ่งแมงอยู่ แล้วทุกคนยืนดูเห็นไหมคะ เด็กถ้วย หกดาบ Prince Sword ในวันนั้นนะคะ ถ้าเขาเลือกคุณอยู่กับคุณ คนที่รักและซื่อสัตย์ และจงรักภักดีกับเขามีเพียงคุณเนี่ย ชีวิตป่านนี้ก็คงไปถึงไหน ไม่ต้องมานั่งรับผลกรรมของการกระทำที่มัน ที่มันเจ็บปวดและยาวนาน คือต้องบอกว่าณวันนี้เขาเพิ่งรู้ว่าคุณคือคนที่ดีงามที่สุด หรือในวันข้างหน้าในวันที่เขาไม่เหลือใครอะค่ะ เขาจะคิดถึงคุณนะ แต่ถามว่าอย่างที่บอกแหละ ในวันที่เขาล้มลงนอนแบบนี้แล้วทุกคนก็ได้แต่เวทนาเขาอะถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วคุณเป็นเดอะซันนะคะ คุณ คุณมีชีวิตใหม่ คุณเป็นเหมือนเด็กน้อยคนนี้ มีดอกทานตะวัน มีความร่มรื่น มีความสุข และคุณก็เป็นที่หนึ่งของตัวเอง หรืออาจจะเป็นที่หนึ่งของใครไปแล้ว หรืออาจจะมีคู่ของตัวเองไปแล้ว มีความสุขสมหวังในทุกเรื่องไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตาม เขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะพูดค่ะ แต่อยากจะบอกว่าพอมาถึงวันนั้นน่ะนะคะ ตัวเขาเองต่างหากที่เป็นคนตัดดอกไม้อันนี้ก็คือตัดคุณออก แล้วก็ห้อยหัวอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ อ่ะ เรามาขอดูไพ่พระพิฆเนศเนาะ ท่านจะให้แสงสว่างอะไรกับเรา เรา เราได้แง่คิด เราได้เข้าใจอะไรในเรื่องราวเหล่านี้บ้างนะคะ Reflection เห็นไหมคะ ผลของการสะท้อนกลับมา ก็คือกฎแห่งกรรมนั่นแหละ ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ Divine Support สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองความถูกต้องความดีงาม คอยคุ้มครองคุณอยู่เสมอ เพราะอะไร เพราะคุณคิดดีกับเขา คุณไม่เคยคิดจะทำร้ายเขา แต่เขาเองต่างหากที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณ และสุดท้าย surrender ท้ายที่สุดอะค่ะ เขาต้องยอมจำนนต่อกฎแห่งกรรม มันไม่มีใครใหญ่เกินกรรม มันไม่มีใครใหญ่เกินการกระทำอันเลวร้ายของตัวเอง ถ้าทำกรรมดีเนี่ย มันก็ส่งเสริมนะคะ การที่คุณได้หลุดพ้นจากคนคนนี้นะคะ หรือจบไปหรือด้วยเหตุผลใดก็ตาม ที่คุณไปต่อไม่ไหวเนี่ย อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าคุณน่ะ เหมือนมีบุญมากกว่า มีบารมีมากกว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคอยดึงคุณออก ให้คุณหลุดพ้นจากคนคนนี้ ไม่งั้นคุณก็จะต้องไปจม ไปเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ แล้วก็จมไปกับเขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูอีกสิ มีอะไรบ้าง เห็นไหมคะ สิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่ คือสิ่งที่คู่ควรสำหรับคุณเท่านั้น คนคนนี้ไม่ใช่คนที่ใช่ของคุณ นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง take action ยังไงก็ตาม ไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา หรือจะทัก หรือจะรู้สึกเสียดายคุณ หรืออยากจะบอกอะไรคุณ การแสดงออกของเขา มันไม่ได้มีผลอะไรกับจิตใจกับชีวิตของคุณนับจากนี้และตลอดไปแล้ว เพราะว่าอะไรให้ look for the sign นั่นคือ สัญญาณที่เตือนเราที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้เร็วมันถือว่าโชคดี อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้ถลำลึกไปมากกว่านี้ คุณยังมีครึ่งชีวิต หรืออีกชีวิตหนึ่งที่ได้เกิดใหม่ และบังเกิดสิ่งที่ดีงามให้กับตัวเอง นั่นหมายความว่าใดๆก็ตามที่ผ่านมาการที่คุณยุติกับคนคนนี้ คุณไม่ได้แพ้ คุณไม่ได้ด้อยค่า แต่เป็นเพราะว่าคุณมีค่าเกินกว่าที่จะให้เขาทำร้ายทำลายคุณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่เคียงข้างคุณ คอย support คุณ คอยชี้นำสติปัญญาให้คุณนั้นพบแสงสว่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Random ตรงนี้ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อเป็นแสงสว่างในจิตในใจเพื่อตัวเราเองและแบ่งปันให้ผู้อื่น เมื่อเราได้มีโอกาสได้ให้คำปรึกษาใครๆนะคะ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่มาดูนะคะ ก็ขอบคุณที่มารับชม หากฟังแล้วรู้สึกชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe ได้แชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ หรือแม้กระทั่งว่าหลายๆท่านมาสนับสนุนช่องมาบริจาคในปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ข้างล่างขอบคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นแสงสว่างของกันและกัน อาจารย์ก็เรียนรู้ไปกับพวกคุณนี่แหละค่ะ เวลาดูดวงส่วนตัว ไม่ว่าเรื่องใดร้ายแรงหรือแม้กระทั่งการอ่านไพ่เนี่ย สมองภายในจะทำงานอยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นเราเราเจอแบบนี้เราจะทำยังไง เราจะป้องกันตัวเองยังไง เราจะตั้งรับยังไง หรือถ้ามีคนมาปรึกษาเรา เราจะแนะนำเขา เราจะช่วยเหลือเขายังไง อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ